มีร้านค้าด้วยนะคะ ร้านค้าเต็มเลยค่ะ ร้านค้า
ไปไหน
ร้านค้า เออถ่ายลงร้านค้า เห็นไหมร้านค้าเต็มเลย
เอาใหม่นะพี่กดผิดว่ะเซฟไม่ได้กดวิดีโอไม่ได้กด
นี่นะคะทุกคน มีหลายร้านเลย มีหลายร้านเลยค่ะ
ยกให้เห็น
นี่มีหลายร้านเลย มีร้านน้ำด้วย
ถ่ายไปเรื่อยๆจนถึงนู่น
นี่ อันนี้เป็นร้านยำหอยนางรม แล้วก็มีร้านลูกชิ้นปิ้งนะคะ
เตะขี้หมาขี้วัว แล้วก็ยกไปสิ
มีร้านน้ำ
ไม่มี
โอเคทุกคน ทุกคนสวยมาก ดูสิ
เออไปทางนี้ดีกว่านะ
นี่ทุกคนยังมีร้านอีกหลายร้านเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายเราจะขึ้นรถเราจะกลับบ้านก่อนนะคะ เราจะยังไม่ได้ซื้ออะไร ใช่
รถกำลังมาค่ะถ่ายรถกำลัง
นี่รถ
วิ่งเข้ามา
นี่รถกำลังวิ่งเข้ามา มีหลายคันเลย
กำลังวิ่ง
มีแพะด้วยนะคะทุกคนเรามาดูแพะมีหมูด้วย
เออ
นะทุกคน
จบแล้ว
ขึ้นรถเลย <laughs> ดูสิทุกคนมีโคลนเต็มเลย
ระวังเหยียบขี้วัวนะ
อ๋อ มันคือขี้วัวทุกคน มันไม่ใช่โคลนมันคือขี้วัว นี่มีหลายร้านเลย มีคนมากางเต็นท์ด้วยทุกคน แต่เราไม่ได้เอาของมากางเต็นท์นะ
เราก็เลยต้องกลับก่อน
ใช่ เราก็เลยต้องกลับก่อนนะคะทุกคน 821อยู่ไหนเอ่ย ทะเบียนรถเราคือ 821 นะคะทุกคน คันสีแดงนะ ทะเบียนรถคันสีแดงก็ 821 821 มา นี่ รถคันสีแดงนะคะทุกคน ทะเบียน 821 แม่สตาร์ทรถหรือยัง
จบยัง
โอเค ยังขึ้นรถก่อน นี่ทุกคนดู ก็ใครอยากจะมาก็มีว่าวด้วยนะทุกคน บรรยากาศดีมากลมเย็นมากใครจะบอกเลยนะว่าใครหวีผมมาแบบสวยๆก็ไม่รอดนะจ๊ะ
ลมพัดหัวกระเซิงเหมือนหัวย่าเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> นี่คือคน โอเคทุกคนแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะคะ นี่เรายังไม่รู้เลย ว่าแม่จะอันนี้ได้ให้เราหรือยัง เปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว นี่ทุกคนอันนี้คือในรถเรานะคะทุกคน นี่แล้วก็อันนี้คือ iPad เรา โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดเช่นเดิมนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย